สวัสดีครับช่างแว่นครับอยู่ตรง ถนนรัษฎาใกล้วงเวียนสุริยเดชภูเก็ตครับ ก็จะ <coughs> พามาตามหาที่ถ่ายรูปสตรีทอาร์ตนะครับ ตรงเมืองเก่าเนี่ยนะ เดี๋ยว รถทำไมเยอะ <laughs> ปกติรถไม่ค่อยเยอะนะ ตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะครับถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือเนี่ยร้านตรงเนี้ย ร้านฮ่องกงภัตตาคาร เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะครับก็เดี๋ยว หันกล้องให้ดูบรรยากาศหน่อย รถยังเยอะอยู่นะฮะข้ามไม่ได้ ตรงนี้ก็มีหม้อแปลงไฟฟ้าอยู่นะฮะข้างหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยจะมี สตรีทอาร์ตอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดู อีกที่หนึ่งนะครับถนนรัษฎา ตรงนี้แยกถนนตะกั่วป่าตัดกับถนนรัษฎานะครับ ตรงนี้ข้างเสาไฟฟ้ามันมีอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะฮะ นิดหนึ่ง <laughs> ฝั่งโน้นก็เป็นถนนพังงานะครับเมืองเก่าเหมือนกัน ก็เป็นอาคาร เก่าๆนะครับ ตรงนี้นะครับภาพวาด ตรงนี้ก็เป็นอาคารเซ็นเตอร์อพาร์ตเมนต์นะครับ หรือว่า <coughs> ห้างภูเก็ตช้อปปิ้งเซ็นเตอร์เดิมนะครับ ตรงนี้ก็น่าถ่ายรูปนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แบงก์กรุงศรี แบงค์สีม่วงครับ ฝั่งโน้นก็มีนะครับข้างเพียวคาเลนมีลูกหนึ่งเดี๋ยวไปดูพาไปดูก็ได้ฮะ ข้ามถนนไปดูก็ได้ ตรงนี้นะครับ เป็นภาพวาด สตรีทอาร์ตนะครับ กลับมา ฝั่งนี้ ก็จะมี ร้านอาหารตรงนี้นะครับ มีสตรีทอาร์ตอยู่ตรงนี้หน่อยนึง ติดกับร้านอาหารนะครับ ถ่ายตรงเนี้ยแนะนำว่าเป็น กล้องเลนส์หน้ากว้างๆนะครับเพราะว่าที่แคบด้วยนะฮะ ก็มีรูป อาม่าจีน นั่งอยู่ นะครับ ไปกันต่อครับ ตรงนี้ก็เป็น โรงแรมอิมพีเรียลนะครับ ตรงนี้ถนนภูเก็ตนะฮะ เดี๋ยวผมข้ามไปฝั่งนี้ ถ้าไม่มีสายเคเบิลนี่ก็จะดีมากนะครับ ตรงอาคารเพียรศิลป์เนี่ยก็มีนะครับเดี๋ยวนะ ใช่ไหมแป๊บเดียว ตรงใต้โรงแรมอิมพีเรียลนะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนมันมีโคมไฟอยู่แต่ว่าเขาออกแล้วเพราะมันบัง ตรงนี้แล้วก็มีฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งถ่ายรูปสวยครับมุมนี้ ตรงนี้ก็เป็นบริษัทซินฮ่องซุย เดิมอยู่ตรงโน้นนะครับ ตัวแทน Honda เจ้าแรกของภูเก็ต มอเตอร์ไซค์นะครับ ขายมอเตอร์ไซค์ Honda Dream อะไรพวกนั้นนะฮะ70 65ก็ ซินฮ่องซุยฮะขายเมื่อก่อนตอนนี้เขาคงไม่ได้ขายแล้วเพราะมีบริษัทใหม่เข้ามา โรงแรมแดงพลาซ่า จริงๆอาร์ตมุมอย่างนี้ก็ทำได้นะครับถนนแคบๆมุมอย่างเงี้ย ถ้าเจ้าของ <laughs> อาคารก็ให้ทำนะฮะ ตรงนี้ก็ที่หนึ่งนะครับ สวย แถวนี้ก็เป็นที่ยอดนิยมนะฮะ ตรงอาคารนี้เมื่อก่อนก็เป็นบริษัทอภิวัฒนาธรนะครับขายพวกซัมซุงโซนี่เครื่องใช้ไฟฟ้าพานาโซนิกเนชั่นแนลนะครับฟิลิป ก็เขาปิดกิจการไปแล้วนะฮะ ก็เขาปิดป้ายขายนะครับ ตรงนี้ลานจอดรถของเทศบาลนครภูเก็ต แล้วก็ลานกิจกรรม เดี๋ยวผมข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งโน้นก็เป็นวงเวียนหอนาฬิกานะครับ แล้วก็ตึก โคโลเนียลตรงนั้นนะครับ เป็นห้างโอเชียนดีพาร์ตเมนต์สโตร์เดิมนะครับวงเวียนหอนาฬิกาก็ปิดกิจการไปแล้วตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยทางโอเชียนช้อปปิ้งมอลล์ก็ปิดกิจการตรง ไทม์สแควร์ตรง แถวติลกอุทิศ1นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นโรงแรมเมโทรโปรตึกเป็นแท่งๆเนี่ยนะครับ เดิมก็เป็นโรงภาพยนตร์พิทักษ์นะฮะ ก็ตรงนี้เป็นโรงภาพยนตร์เริงจิตนะครับ ก็ตรงนี้ก็มีรถยนต์ เก่านะครับ มาถ่ายรูปได้ตรงนี้ เป็นป้ายเดิมนะครับ เอาออกหรือยัง เอาออกแล้ว นะครับอ๋ออยู่ เอาป้ายนี่ครับ กอไก่คันที่436ของภูเก็ตนะครับ0436ภูเก็ต เดี๋ยวไปดูข้างๆโรงภาพยนตร์ ก็ผมเดินเล่น มาตั้งแต่สมัยโน้นนะครับ15 ปีที่ ผมอายุ15 ปีแล้วนะฮะแถวๆนี้ ตรงนี้ก็มีเนี่ยครับสตรีทอาร์ตตรงนี้ ตรงนี้ถนนตลิ่งชันนะครับ ตรงนี้ก็ อยู่ประมาณนี้ ด้านบนก็มีนะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยก็เข้าไปดูไม่ได้นะเพราะว่ามันที่ส่วนบุคคลแต่มีเยอะอยู่ เนี่ยครับ ก็ถ่ายได้ประมาณนี้เพราะว่า เข้าไปก็เดี๋ยวเจอข้อหาบุกรุกนะครับ ตรงนี้นะฮะ ถนนตลิ่งชันใกล้วงเวียนหอนาฬิกาภูเก็ต คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ